สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมา ดูบ้านของเรานะคะ บ้านก็ ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ 100% แล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสถ่าย ให้ทุกๆคนดูเลยนะคะ ก็มีหลายคนสอบถามมาว่า เนี่ย ทำได้จริงเหรอราคาเนี้ย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ คือ เราทำออกมาค่ะทำได้จริงนะคะ นี่นะคะ ตัวบ้านภายนอก จะให้ดูตัวบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวจะ ไปให้ดู ด้านในกัน อันนี้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาให้ดูนะคะ พอดีวันนี้ว่างพอดีเลย เดี๋ยวไปดูด้านข้างทางนี้ก่อนนะคะ ตัวบ้านนะคะจะยกสูงจากพื้น 50 เซนติเมตรนะคะ ประมาณครึ่งเมตรนะคะ ไม่ถึง 1 เมตร พื้นดินเราจะเป็น2ระดับนะคะ พื้นด้านล่าง แล้วก็จะมี ด้านบนตรงปลูกหญ้านะคะ ก็เลย ยกตัวบ้านสูงแค่ 50 เซนก็คิดว่าน่า จะสูงพอแล้วนะคะ แถวนี้ไม่มีน้ำท่วมนะคะ นี้เป็นบริเวณข้างบ้านนะคะ เดี๋ยวมาอธิบายด้านหน้าก่อน ด้านหน้าก็จะเป็น ระเบียงบ้านนะคะ ระเบียงบ้านนี้จะกว้าง 2 เมตรนะคะ ยาว 6 เมตร แต่ด้าน เฉพาะตัวบ้านนะคะ ด้านหน้านี้จะกว้าง 9.5 เมตรนะคะ จากตรงนี้ ไปถึงตรงนี้นะคะ เรานับแค่ตัวบ้าน จะ 9.5 เมตร ความยาวของบ้านนะคะ ก็ 9.5 เมตรเช่นกันนะคะ ตรงนี้มันจะ 3.5 2.5 แล้วก็ 3.5 รวมกันก็จะเป็น 9 นะคะ แต่ถ้าจะเอาความยาว ความกว้างของหน้าบ้านนี้ถ้ารวมโรงรถด้วยเนี่ย โรงรถมันก็จะเป็น7เมตรนะคะช่องละ 3.5 ช่องละ 3.5 7 เมตร 9.5 บวก 7 ก็จะเป็น 16.5 นะคะ บันไดก็3ขั้น อาจจะอธิบายได้ไม่ละเอียดนะคะก็ ให้ดูเป็นแนวทางนะคะ เราเข้าไปในตัวบ้านกันเลย เข้าไปในบ้านก็จะมืดๆนิดหน่อยเดี๋ยวเปิดไฟกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุม โชว์นิดนึงค่ะ ก็เก็บถ้วยแล้วก็เหรียญรางวัลต่างๆ ที่ได้จากการวิ่งและก็งานปั่นจักรยานนะคะ ในห้องรับแขกนะคะพื้นก็จะสูงจาก พื้นสู่ฝ้าเพดานนี้ 3 เมตรนะคะ ห้องรับแขกก็จะมีขนาด 5.5 เมตรคูณ 6 เมตรนะคะ ก็จะมี1ห้องรับแขก แล้วก็จะมี ตรงโซนนี้นะคะ ถ้านับเข้าไป ก็จะประมาณ 1.1 เมตรนะคะ อันนี้มาดูห้องนอนที่1กัน ห้องนอนที่1เป็นห้องนอนแขกนะคะ ห้องนอนที่1นี่ กว้าง 3.5 คูณ 3.5 นะคะ เราติดไฟ 5 ดวงนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ก็จะมีดวงเล็ก4ดวงแล้วก็ ดวงใหญ่อันนี้ ปรับสีได้ แต่เปิดแค่ดวงใดดวงหนึ่งก็สว่างมากแล้วนะคะเนี่ย ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำหนึ่ง ห้องน้ำหนึ่งนี้กว้าง คูณยาว 2.4 คูณ 2 นะคะ ก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปก็กำลังพอดีค่ะ แต่เรามาดูห้องนอน ห้องนอนที่2นะคะ ห้องนอนที่2ก็ 3.5 คูณ 3.5 เช่นกันค่ะ ไฟเหมือนกันกับห้องนอนที่1กำลังพอดีนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป ส่วนห้องที่3นะคะ เรา ปรับปรุงเป็น ให้เราทำเป็น ห้อง แต่งตัวนะคะ มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีห้องน้ำ ด้านใน ก็จะรกๆนิดนึงนะคะ ก็จะมีห้องน้ำ ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้ง ห้องน้ำในห้องนอนที่3นะคะ ไม่ใช่ห้องนอนสี่เป็นห้องแต่งตัว ห้องนี้ขนาดเล็กกว่าห้องอื่นๆนะคะ 3.3 เอ้ย ห้องนี้3คูณ3ในตัวบ้านเนี่ย ถ้านับเฉพาะตัวบ้านนะคะ ก็จะ104 ตารางเมตรนะคะ ที่ว่า170นั้น มันมาจากไหน นี่ ทางนี้เป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวขนาด 7 เมตรคูณ 3.5 นะคะ แล้วก็ตรงจะมีตรงโซน ซักผ้านะคะ ตรงนี้จะ2คูณ2เมตร ครัวก็จะรกๆนิดนึงนะคะ เปิดไฟค่ะ แล้วก็จะมีประตู ทางออก นี่เป็นโรงรถนะคะ โรงรถนี้จอดรถได้2คันนะคะจอดรถยนต์ได้2คันแต่ก็ด้านในก็ตากเสื้อผ้าได้ด้วย ถ้าไม่อยากให้เสื้อผ้า เจอแดด โรงรถนี่ความกว้างก็7เมตรนะคะเป็นช่องละ 3.5 เมตร ช่องละ 3.5 เมตร ยาว 5.5 เมตรนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้าง ข้างฝั่งโรงรถ มันก็จะออกยาวๆนิดนึงนะคะ ตรงนี้จะเป็น ครัว เดี๋ยวจะพาเดินไปดูด้านหลังด้วยนะคะ ด้านหลังแพลนว่าจะทำ ต่อเติมเพิ่มมาอีกยังไม่ได้ทำนะคะ ถ้าเราควบคุมการก่อสร้างเองคือเราซื้ออุปกรณ์เองนะคะแล้วก็เราจ้างเฉพาะค่าแรงช่าง มันก็สามารถที่จะได้ราคานี้นะคะ ถ้าใครอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือว่า อยากมาดูสามารถมาดูได้นะคะที่บ้านหนองหัวช้างกันทรารมย์ศรีสะเกษนี่ค่ะ แต่ว่าถ้าจะ อยากได้แบบหรือแปลน คือ แบบเรา ซื้อจาก พี่ในอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะ ในกลุ่มเนี้ย แล้วก็เอามาดัดแปลงเอา มันอาจจะ ไม่เหมือนกับ แปลนเดิมแต่มันก็จะคล้ายๆกันนะคะเราก็ตัดบางส่วน ก็ปรับเปลี่ยนในแบบที่เราอยากได้นะคะ เอาคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะคะก็รีวิวไม่ค่อยเก่งอะให้รีวิวบ้านตัวเองก็ ค่อนข้างที่จะแบบ รีวิวคนเดียวลำบากอยู่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม